สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ ทีต้านะจากช่อง ซี ยู เอ็ม นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น เพื่อนดูผมไล่ล่าหนูไง โอเคตามมาเลยเพื่อน เราไปกันเถอะ ผมจำได้ว่าแถวนี้น่าจะมี เพื่อนมาเร็ว อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ชี้อย่างเอาเรื่องตรงนี้ด้วย อุ้ย ลูกคนไหนอะไรไหมไม่คิดเท่า อืม เรื่องอะไรนะท่านผู้ชม น่ากลัว อุ้ยเจอเจอเราเจอห้องหนึ่งนี่มีชีวิต เก็บได้สองแล้ว ที่ฟังนะ หนู อู้ safe zone อ้าว อ้าวเมื่อกี้ตัวเช็ค เมื่อกี้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ อืมตอนนี้เป็นตัวแดง รู้ครับ อาจจะไม่เสียงแม่ผมพูดแม่นี้ อัดคลิปถามได้ อันนี้น้องผมมาดู
อ้าวเล่นด้วย
เราเข้า safe zone เดี๋ยวน้องผมจะเข้ามาเลยเดี๋ยวเรากันเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตัดตัวที่น้องผมมาเลยแล้วกัน เมื่อกี้มีตัวอะไรผ่านผมไปก็ไม่รู้เนาะแล้วน้องผมบอกว่าเปิดไปก่อนเลยผมก็ตัด
ตัวโคตรใหญ่แล้วมันก็อ้วนด้วยอ่ะ อ้วนเหมือนกีตาร์
อุ้ยชีส เอาเติม Robux เยี่ยม
เป็นชีสยาพิษที่ต้องเติม
ผมก็ต้องทำการ ผมบอกผมบอกว่า
ปิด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 ก่อน
ผมบอกว่ามันน่าจะมาผมบอกว่าไม่น่าน้องผมน่าจะใกล้มาแล้วมั้ง แต่ตอนนี้ผมก็ใส่
เมื่อกี้ออกเข้าใหม่เฉยๆ
เดี๋ยวเราตัดตอนที่น้องมาเลยแล้วกัน
กีตาร์ขออยู่ในนี้ก่อน
แล้วผมนั้น ก็ได้ตาย
ขออยู่ในนี้
น้องผมมาแล้วไงนะ
ไม่ต้องกดชีสคนเดียวอีกแล้ว
เอาเร็ว ยี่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  เราจะ เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้เราถ้าเราน่าจะผ่านไปไม่ได้มั้ง เราเล่นไปเรื่อยๆ เต็มเต็ม ช่วยด้วย เยี่ยมครับผมตาย
I have the apple. I have a cat.
อะไรเนี่ย
Um, apple cat.
เราตามผมไป
Apple cat cat cat.
ร้อน เราต้องไป
สาม
เราเรียกดีไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วมาเร็วอุ้ยคนเดียวเดี๋ยวตามลองตามคนนี้ไปดูครับน่าจะเป็นฝาแฝดกับ
ไม่แต่หน้าไม่เหมือนกันนะ
อืมแต่ชุดกับทรงผมไม่ใช่อุ้ย
ไม่อยู่ไหน
อุ้ยบอลตามคนที่ชนแบบนี้มาแล้วไปกันนะผู้ชมมาแล้วมาแล้ว
พี่ที่ต้องเก็บชีสอย่างไปด้วยใครก็ได้
วันนี้เก็บขึ้นก่อนแล้วค่อยเก็บชีส
ไปเก็บกุญแจ
ไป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 
โอ้ติดติดติด
เกือบเกือบ
โอ้ชีตัวโคตรใหญ่เลยอากีต้าอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ชีสอีกอันนึงเก็บแล้วกุญแจฟ้า
เจน้ำเงินเถอะไม่ว่าฟ้าไว้
แต่พวกเราได้กุญแจเขียวมาแล้วลงไปข้างล่าง
ก็น้ำเงินก็ได้ สาม แปดสี่สอง
สาม ตาล่างมันมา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 
สอง
ใช่อันนี้คือรหัสนะรหัสสามแปดสี่สองทุกคนเดี๋ยวใครมาเล่นแบบนี้แหละ
สาม สาม
สาม
แปด
กดไปได้
สี
สาม่แปดเฮ้ยอันนี้สามหก
สอง
สามแปดสี่สองแล้วก็สีเขียว
ไม่ได้อะ
มา
สาม
สาม
แปด
แปดสี่สอง
สี่สอง
สีเขียวมาเร็ว
ช้ามากเลยตอนนี้เนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เราต้องมาบับเบิ้ลเฟสวยๆแล้วก็ถ้วยสวยๆใช่ไหมเนี่ย
กระโด
อ่ะ
มาเร็ว เราเอากุญแจเคาะหัวอยู่ใต้นี้ เราก็หยิบกุญแจเขียวเล่นๆเลย
นี่ไงที่จะตีแก
ฮะ ที่นี่มันที่ไหน มีชีสให้เก็บด้วยแต่ผมอยากได้ลำโพงมั้ง
ไม่มี
อยากได้ลำโพงอ่ะ ฮะ เก็บอ้าวได้ชีสมาอุ้ย นี่กับกุญแจแดงนี่กับกุญแจแดง กุญแจแดงเก็บชีสด้วยเก็บชีส ทุกคนท่านผู้ชมผมไม่ได้กุญแจแดงแต่น้องผมได้ ผมเอาไปไข โอ้โอ้ไม่ พูด ไปไขไอ้นั่นอีก ไอ้ตรงนั้นอีกทีกุญแจเขียวเดี๋ยวพิมพ์ลงมาก่อนได้มันไม่อยู่มันไม่ได้อยู่ที่พิมพ์
ไม่ไม่ไม่รอยตั้งอยู่ตรงนี้แหละ
ยังหาประตูเขียวเนี่ย
ขุดก่อนอึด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 โอ้
โอเคถ้าเกิดเจอห้องนี้แล้ว
อีกอันหนึ่งอึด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 ว้าวอีก
ข้างๆนี้เลย
อึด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 
เดี๋ยวผมไปเอากุญแจแดง เดี๋ยวตัดตอนที่ผมได้กุญแจแดงเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้กุญแจแดงไปที่เรียบร้อยแล้วผมจะออกไง เอานี่ไงทางออกปุ๊บ เออ ฮะผมต้องมานั่งปากกลัวโอ้ทุกคนผมต้องมานั่งปากกลัวตรงนั้นชีส กลัว คือผมปากกลัวไม่เก่งด้วยประเด็นอะไปยังไม่ได้ ไปยังไม่ได้ก็ต้องปากกลัวอีก ปากกลัว ปากกลัวโอเคโอเคโอเค โอเค เรียบร้อย ที่เหลือเก็บชีสและเราก็จะออกไป
ศูนย์ แม่มาหาหนูทุกคนอ่ะไม่ให้หนูหน่อยหนูกลัวหนูมาก
มันอยู่ข้างล่างนี้แหละ
มันมาแล้ว โอ้ I am so bad
โอ้ยตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมเล่นให้น้องนะ
ใช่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 
โอ้ยเขาเขาสลับสีได้ผมก็สลับสีได้เหมือนกัน
อืมอืม
มีหอมีหอมีหอ แต่อันดับต่อไปเราต้องไป ตามมา
อ่ะเขามีมาด้วย
ตามมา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 เร็ว ตอนที่เราจะมา ตอนนี้มาแถวนี้แล้วทุกคนแล้วมันก็จะมีประตูประตูแดงเรียบร้อยผมปลดได้แล้วเก็บไม้เก็บไม้เราได้มายัง ผมปลดกระเป๋าแป๊บ ได้มาแล้วได้มาได้มา เราไม่เราก็รอให้มันไปก่อน เดี๋ยวนะ ไม่ไป ที่เสียงใกล้ ยังไป safe zone ไม่ได้
ไหนเนี่ย
แล้วก็ไปตรงตรงกุญแจเกี่ยวปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อย่าไปไล่ไป วิ่งมาเร็ว ใช้กุญแจแดง เสียบเอากุญแจแดงมา มาทางนี้ safe zone เราต้องไปเราต้องไป safe zone เข้า
จบไปแล้ว
เราให้ไป safe ก่อนนะทุกคน เราจะใช้ไม้หัวฟาดโค้ง
ยัง อ้าทำไมเราออกไปไม่ได้อะตรงใจไหม ไอ้ตรงนี้มีทางด้วย
ไปแล้วพี่มาแล้ว หวังว่าเขาน่าจะไม่มีหนูนะ เราขอไปจุดที่ safe zone แป๊บ ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปนู่น ซึ่งตอนนี้เราต้องไปทางกุญแจน้องปุ่มมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
ไม่เอากลัว
มาเร็วตามขึ้นมาได้ตายก็ไม่เป็นไร ไปแล้ว
ตาบอกว่า
อุ้ย อุ้ยข้างหน้า ข้างหน้าเต็มเต็ม ระวัง
กีตาร์
มาทางนี้นี่แหละ
เอา
มาเร็ว
ไม่ทางไหน
มามันมา
ขอตีหัวกีตาร์หน่อยตีตีตี
ตามมา โอ้โหเดี๋ยวชี้สักคนดูสิ ตามไปมามาด้วย เกือบตาย แล้วเพื่อนว่าหนูต้องไปทำดีกว่า
เอาแอปเปิล
คือมันจะไปมามามาไปมามานั่นน่ะ จริงๆพอมันไปแล้ว
ไปไม้ต่อ
ไอเอามาเป็ด
เอา
ไอเอามาคุณแจ อ้อคุณแจไม้
เราจะตีหัวแบบอีอีอี ไปมาทำไม
ถามว่ามันจะมาผ่ามันก็จะจะมา เพราะว่าเป็นใครนี่เหลือใครบ้าง ชิมา ว่าฟันหัวหนู
ไปล่ะไปหน่อย เข้า safe zone ก่อน เข้า safe zone
ไป เก็บไฟ แล้วมันก็มา อามาแมนไออามามา อ่า
มาแม่
แกหนอ ไออามาแอปเปิล อ่า คนเอาไปเลย
ไอเย่
ทุกคนดูเดี๋ยว
นะ
โอ๊ย อามาแอปเปิล โอเค
ของ
ไออามาแบนไออามาอาโบ อ่าเป็นอาโบ
หนูอยู่ safe zone หนูอยู่ safe
I am a Ruben I am a Simben
ยังอยู่รถ safe
O A I am a Ben
พี่ต้นหนูอยู่ safe zone เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรโอ้เราเก็บได้เจ็ดชิ้นแล้วคนคิดอะ
โอ้แต่ก็น่าสิ
เราก็ออกไปได้แล้วทุกคนตอนนี้เราก็ หาทางไปคุณเจเขียวก่อน
พี่ต้นคุณจะเขียวมัน
เขาจะวิ่งอะไรกัน